คนนี้แย่ไอ้ไพ่ เดี๋ยวว่าก็ว่าพี่เก่ง พี่ได้ไปทำอันนี้นะ เฮ้ยเข้ามาก่อนพี่เก่ง พี่เก่งขี่รถเข้ามา บอกว่าใช้รถแล้วเนี่ยไป ครับขอสนามบินหน่อยผมบอกว่าเลยน้อง แต่ได้ปลาอยู่ตัวเลย หกตัวห้าหกหกตัว แล้วน้องที่ที่เรียกลูก ได้ปลา โดน
เผาฟังเดี๋ยวเผาฟังเดี๋ยวใจเย็นก่อน ปลาโดนไหนมั้งบ่ ปลาโดนไหนมั้งบ่ ปลายังมั้งบ่ โดนไหนมั้งบ่
ก็ยี่สก
นั่นน่ะวักใส่กับมั้งบ่บ่ ไหนบ่
ใน
ไหน ดัน มองดู วักใส่กับหูบ่ เออเออตันจะไม่โคยอ่ะ ตัวมันจะใหญ่เนี่ยที่บ่ว่าว่า โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ ปลาในสุดท้ายเราก็หากันจนเจอ ช่า ตัวประมาณหนึ่งโลครับผม โอเคครับ โอ้โห เข้าไปในปากแล้วครับ นั่นในปากแล้วครับเพื่อนๆ